ฮัลโหลค่ะ อีกแล้วค่ะ ขนมจีนค่ะ ขนมจีนน้ำยานะคะ ปลาร้าหมด ปลาร้าหมดก็เลยใส่ไตปลาแทนนะคะ ไตปลา มันอยู่ในขวดครึ่งกระปุกก็ใส่แทนปลาร้าไป แล้วก็ใส่กะปิลงไป แล้วก็ครบเครื่องนะคะ รสชาติเด็ดมากค่ะ หม้อนี้กินได้ 3 วันนู่นเลยค่ะ อือหือ อร่อยจัง มาหม่ำด้วยกันค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ คิดถึงลูกสาว คิดถึงพี่สาว พี่น้อง จ้า อีกแล้วจ้า ขนมจีนจ้า น้ำยาขนมจีน แซ่บๆ อันแซ่บๆ จ้า ปลาร้าเบิดพอดีจ้า ก็ใส่ไตปลาแทน ใส่อันกะปิแทน ยิ่งเข้มข้นกว่าเก่าค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ คิดฮอด เฮ็ดหยังกินแซ่บๆ ก็ได้ค่ะ เอา โอเคนะคะ ขนมจีนค่ะ ขนมจีนน้ำยาวันนี้ ใส่ครบเครื่องทุกอย่าง ใส่กุ้ง หอย ปู ปลา ไก่นะ ใส่ซาดีนไปกระป๋องหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราไม่ปรุงรส ซาดีนมันทำให้หวานนะคะ ซาดีน ซาดีนกระป๋อง ก็ปลากระป๋องบ้านเรานะคะ นะคะ แซ่บ รสเข้มข้นอีหลีค่ะ โอเคค่ะ ถ่ายให้ดูเฉยๆ วันนี้ หม้อนี้ได้กินได้ 3 วันนู่นเลยค่ะ